Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับอารมณ์ของคนไทยตอนนี้ก็คงดิ่งนะครับเกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยนี่แหละครับนะฮะ ก็อยากทำเกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีนักนะครับก็คือ FC ของอาจารย์โดยมากนะครับก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาวิชาการ <laughs> นะเอาละนะครับก็คงนะฮะในมุมมองของผมนะ ทุกอย่างเพื่อจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังเนี่ย มันต้องมีจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นฟุตบอลที่ตกรอบ ไม่ได้แพ้แล้วตกรอบแต่ชนะแล้วตกรอบ แค่ประตูเดียว จากสถิตินะครับทีมชาติไทยยิง35ครั้ง ยิงเข้ากรอบ13ครั้ง เหลือประตูเดียวก็ไม่ได้ ความโศกเศร้าเสียใจนี้จะเป็นแรงผลักดัน ให้ประเทศไทยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ หมายความว่า อยากก้าวพ้น จากอาเซียนไป คุณจึงจะได้ไปฟุตบอลโลก นะฮะดังนั้นอาจจะมีจุดเปลี่ยนนี้ที่จะ ผ่านไปยัง DNA ของนักเตะไทยในอนาคตเนี่ย คือคุณต้องก้าวข้ามอะไรสักอย่างแล้วล่ะ จะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไม่ได้ละนะครับ ก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หลังจากนี้นะจากเหตุการณ์นี้นะครับ ส่วนสิ่งที่จะพูดในคลิปนี้นะครับก็คงอยากถามทุกท่านว่า ทำไมเขมรไม่ใช้ชื่อประเทศตัวเองว่าขอมต่อเนื่องเลย ตั้งแต่ทีมของประชอกไปแอม ที่มาปลงพระชนพระเจ้าชัยวรมันที่9น่ะ ไม่มีโอกาสได้ใช้ชื่อ ประเทศจากนั้นเลยเหรอ เพราะว่าตกเป็นเมืองขึ้นของอยุธยา หรือตกเป็นเมืองขึ้นของสยาม เขมรจะเป็นเมืองขึ้นของสยามนานมากนะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นเมืองขึ้นก็คือไม่มีเอกภาพไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในการบริหารจัดการไง ก็เลย อ่อนแอมายาวนาน คำว่าเขมรเนี่ยมีมานานตั้งแต่ก่อนพระเจ้าชัยวรมันที่7และพระเจ้าชัยวรมันที่7ก็เคยเอ่ยคำว่าเขมรแต่การเอ่ยคำว่าเขมรน่ะ เป็นการเอ่ยที่เหมือนกับว่า เอ่ยถึงชนเผ่าหนึ่ง ที่อยู่ภายใต้การดูแลของขอม เช่นพระเจ้าชัยวรมันทำพิธีหนึ่ง หลังจากทำพิธีเสร็จพระเจ้าชัยวรมันก็ตรัสว่า จะพาชาวเขมร4คนเนี่ย ที่มาช่วยรักษาความมั่นคง ก็คงมาช่วยในงานภายใน ในพิธีต่างๆนั่นแหละครับ ก็เลยจะเหมือนกับว่าจะปูมบำเหน็จหรือจะให้รางวัลเนี่ย เพราะว่าพระองค์พูดถึงชาวเขมร4คน ดังนั้นเขมรไม่ใช่ประเทศของท่าน เขมรไม่ใช่ประเทศของท่าน ไม่ใช่ประเทศของ ราชวงศ์วรมัน ตรงนี้สำคัญนะครับ อยากให้นักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์ ไปเห็นจุดนี้แล้วก็ตีความให้แตก ว่าพระเจ้าชัยวรมันพูดถึงชาวเขมร4คน หมายความว่าพูดถึงเผ่าเผ่าหนึ่ง ที่ต้องมาใช้แรงงาน นะครับ เพราะว่า เขมรเนี่ยหมายความว่าคนรับใช้ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ที่รุ่งเรืองมาถึงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่9ที่อาณาจักรขอมอ่อนแอที่สุด อ่อนแอจนทำให้ทาสต่างๆเนี่ยฮึกเหิมแล้วก็ลอบปลงพระชนนั่นแหละครับ ก็คือทาสไม่มีความยำเกรงกับอำนาจและชาวกษัตริย์ขอมเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงมีการลอบปลงพระชน หลังจากลอบปลงพระชนแล้วนะครับตระกูลปะชอกไปแอม เป็นราชวงศ์ตัวเองก็คือปะชอกไปแอม เสียดาย ไม่ได้แสดงอำนาจความเกรียงไกรใดๆเลย เพราะว่าอ่อนแอมากก็ถูกกษัตริย์ที่เกรียงไกรตอนนั้นคือพระเจ้าอู่ทองนะครับ ยกทัพทหารที่เกรียงไกรมาเรียกว่ามายึดง่ายๆมายึดง่ายๆแล้วก็ตกเป็นพื้นที่ของอาณาจักรอยุธยา หรือสยามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มันหมายความว่าในสมัยโบราณเนี่ยเมืองที่จะตกเป็นประเทศราชคือเมืองที่อ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไปไม่มีความสามารถใดๆมันก็ดีอีกอย่างนะบางประเทศที่ ไม่มีผู้นำที่เก่งๆก็ต้องเป็นผู้ตาม ให้ประเทศอื่นมาปกครองให้ประเทศอื่นมาบริหาร นะครับ อย่างที่ตระกูลประชอกประแอมนั่นนะครับก็คือล้มเหลว ก็คือให้คนอื่นมาบริหารประเทศดีกว่า นะครับ แล้วก็นับจากนั้นมา โอ้ ถ้าในบางข้อมูลก็คือ430ปี แต่ในบางข้อมูลของเขมรเนี่ยก็คือ ตกเป็นเมืองขึ้นตั้งแต่พระเจ้าอู่ทอง นะครับยาวเลยนะ ฮะดังนั้น กว่าจะได้อิสรภาพแล้วทำไมจึงมาเปลี่ยนชื่อ ทำไมคุณไม่พึงพอใจในคำว่าขอมอาณาจักรขอม ทำไมมาใช้คำว่าขแมร ทำไมขแมรคนอื่นเรียกเขมร เพราะว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยเขาคุ้นกับคำว่าเขมรมายาวนาน ตั้งแต่เข้าไปปกครองแล้ว คือไปปกครองนี่ต้องแยกนะครับก็คือมันเหลือแต่พื้นที่ตรงนั้น มันเหลือแต่พื้นที่ตรงนั้น ที่มีกษัตริย์เขมรตอนนั้นปกครอง ดังนั้นตรงนั้นก็กลายเป็น ขอบเขตของเขมรจนถึงทุกวันนี้ อยากถามว่าทำไมเขมรเนี่ยหรือขแมรเนี่ย จึงไม่กล้าใช้คำว่าขอม ทำไมจึงไปเปลี่ยนเป็นขแมร ทำไมจึงไปเปลี่ยนเป็นกัมพูชา ถ้าคุณกล้าใช้คำว่าขอมตั้งแต่การได้รับอิสรภาพจากประเทศไทย และต่อมาเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส แล้วเมื่อได้รับอิสรภาพจากฝรั่งเศสก็มาเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เหมือนว่าญี่ปุ่นเข้าไป อยู่พื้นที่นั้นก่อนพอสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เริ่มที่จะมาเป็นประเทศของตัวเองในพื้นที่เหล่านั้น จากนั้นก็มาเปลี่ยนคำว่ากัมพูชา กัมพูเดีย ขแมรกัมพูเดีย ไม่เอาเขมรไม่ให้เรียกเขมรแต่ให้เรียกขแมรกับกัมพูเดีย หรือกัมพูชา ทำไมคุณไม่อาจหาญจะใช้คำว่าขอมที่เคยยิ่งใหญ่ ถ้าคุณใช้คำว่าขอมที่เคยยิ่งใหญ่นักประวัติศาสตร์ชาติไทย ก็คงจะเรียกคุณว่าอาณาจักรขอมโบราณ ถ้าเรียกว่าอาณาจักรขอมโบราณก็คือยังไงก็ต้องเป็นพวกคุณ นะ ดันมาเปลี่ยนเป็นกัมพูชากัมพูเดีย หรือเขมร นะ แต่นักวิชาการไทยก็ให้เกียรติมาใช้คำว่า อาณาจักรเขมรคุณก็เลยดูยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้าง นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าทำไม เขมรหรือกัมพูชาจึงไปเปลี่ยนชื่อใหม่ ทำไมคุณไม่ ใช้คำว่าขอม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อย่างภาคภูมิใจ เพราะพวกคุณไปยึดเมืองขอม แล้วก็ จะสถาปนาตัวเอง เป็นเมืองใหม่ เป็นเมืองใหม่แสดงว่าคุณไม่ ได้พึงพอใจหรือคุณไม่ได้ภูมิใจคำว่าขอม ที่คุณไปปล้นเข้ามาไง นี่คือความจริง โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ